สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอชิรสิญจ์พระเครื่องที่รัก อี พี นี้ขอเสนอพระรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟ ตำบลท่าเสา อำเภอโพทะเล จังหวัดพิจิตร เป็นพระพิมพ์ใหญ่ เนื้อตะกั่วผสมแร่นกเขาเป้า พระรุ่นนี้ถือเป็นรูปหล่อรุ่นแรกที่หลวงพ่อท่านปลุกเสก แม้ไม่ดังเท่าวัดบางคลานแต่หายากกว่านะครับ และพัดท่ามะไฟนี้ราคาย่อมเยาวกว่าสร้างประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ตอนนั้นหลวงปู่เงินท่านอายุประมาณ หกสิบเก้า ปี ซึ่งวัดท่ามะไฟอยู่ห่างจากวัดบางคลานประมาณ สิบ โล พระท่ามะไฟนี้ท่านหลวงพ่อเงินท่านเมตตาปลุกเสกให้ ส่วนแร่นกเขาเป้าเป็นวัตถุอาถรรพ์ ซึ่งหลวงพ่อเงินท่านสะสมไว้ตอนเดินธุดงค์ ในป่าเขาลำเนาไพร เนื้อแร่นกเขาเป้านี้ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งการสร้าง สร้างยากสุด มีพุทธคุณเข้มขลัง มีอิทธิฤทธิ์ในตัวด้านเมตตาโชคลาภ มหานิยมป้องกันภัย ในองค์พระเห็นคราบขาวๆติดแน่นตามฟอกพระนั่นแหละครับ แร่นกเขาเป้า ฝากกดไลค์ ดูนะครับ กดขยายนะครับ ที่คราบขาวๆนั่นนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Repost กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องอชิรสิญจ์พระเครื่องด้วยครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ พระดีๆ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ต่อไปครับ สวัสดีครับ รวยเฮงดีเยี่ยม